สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม พาพี่น้องมาชมสวนกล้วยหอมนะครับ พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับผม หลังจากที่ผมได้แต่งกาบใบครับผม หลีกเลี่ยง พวกเชื้อราต่างๆนะครับผมพี่น้อง เชื้อรา บางที่ก็เกิดจากน้ำขังครับผม เกิดจากน้ำขังกับ ลุกลามบานปลายครับผม เลย ต้องแต่งใบนี้ ครับผม ฉีดพ่นกันเชื้อราไว้แล้วครับผมพี่น้อง ทั้งยา พวกฮอร์โมนต่างๆครับผม พวกปุ๋ยน้ำนะครับเนาะ ก็ได้ฉีดไปเรียบร้อยแล้วครับผม ปรากฏว่าก็มีฝนมาเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันเลยครับผม ถ้าพี่น้องมาเบิ่งกล้วยหอมครับผม หลังจากออกปีใหม่เห็นแล้วครับผมหลายต้นอยู่ ผมค้ำไว้ครับ8ต้นเนาะครับเนาะพี่น้องเห็นอยู่8ต้นครับผม ชุดนี้ครับผม ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับผม ลำต้นใหญ่ อวบได้ที่นะครับผม แต่ละต้นผมก็ แต่งใบออก เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ พื้นที่น้ำขังน้ำผมพี่น้อง พื้นที่น้ำขัง มันชุ่มน้ำเกินไปครับผม เพราะว่า ตอนปลูกแรกๆ ก็ยกคู่ ระยะห่างกันนะครับผมระยะห่างกัน เลย เกิดน้ำขังครับผม เพราะว่าแปลงผมมันเป็นดินเหนียวนะครับเนาะพี่น้องดินเหนียวปนลูกรังครับผม ถ้าฝนตกทีๆเนี่ย น้ำก็จะขังประมาณนี้ครับผม นี่ ครับผม สาเหตุบ่ได้ยกคู่ ทีๆกันนะครับผม บ่ได้ยกคู่ทีๆกัน ฝนตกมากก็เลย น้ำขังในแปลงครับผม ผมก็ถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะหลังจาก ฝนตกมาแล้วก็ฝนก็สิมาอีกครับผม ฝนก็สิมาอีกมื้อนี้เพราะว่าเป็น แดดแดดลมๆเนาะครับเนาะ เป็นแดดแดดแดดฮุบๆครับผม เบิ่งแต่ละต้นนะครับผม บ่ได้ส่งเข้าประกวดนะครับผมพี่น้องนี่ ปลูก กาเอา2คูณ2ครับผม กาให้ได้2คูณ2นะครับผม ความกว้างความยาวครับผม ประมาณนี้ แต่ละต้นก็ถือว่าอวบดีครับผมหลังจากที่ผมได้แต่ง กาใบไปแล้วครับผม เข้ามาชมแล้วก็ขอบคุณ หลายๆครับผมพี่น้อง ผมอาจจะบ่มีเวลาได้ถ่ายทำนะครับผม กับคลิปแบ่งปันเพื่อนเกษตร ครับผม เพราะว่า ยากไปฉีดยาหน้าเขาครับผมพี่น้อง ฉีดยาหน้าเขากำจัดวัชพืชด้วยกันนี่แหละครับผม แต่ว่าแปลงนี้ ผมคุ้มฟางไว้ แปลงของกล้วยหอม แปลงนั้นบ่ได้คุ้มฟางครับผม เลยเป็นการคุ้มหญ้าแทนครับผม แปลงที่ปลูก ล่าสุดครับผม700ต้น แล้วก็มีแปลง1,500ต้น ก็คุ้มฟางคือกันแล้วก็ แปลง680ต้นนี่ครับผม คุ้มฟางเหมือนกันเบิดฟางหลายรถนะครับผมพี่น้อง เบิดฟางหลายรถอยู่ ฟางหรือเฟื่องบ้านเฮานี่แหละครับผมฟางหน้าเขาหน้าปังเฮานี่แหละ หน้าปังหน้าปีครับผมแล้วแต่หาได้เนาะครับเนาะ ช่วงหาได้ก็ เอาเข้าแปลง ก็ที่ว่า ปรับพวก หน้าดินได้ดีครับผม ในเรื่องของฟางเนาะครับเนาะ คุณสมบัติถือว่าโอเคอยู่ กันพวกดินด่างดิน เป็นกรดเป็นด่างเนาะครับเนาะ ตามที่ <coughs> วิทยาศาสตร์เพิ่นว่าครับผม ตามหลักวิทยาศาสตร์ ครับผม ในเรื่องของดิน ดินเสียดินหยังกับ นี่ แต่ว่า ทางสวนก็ได้ บำรุงครับผมได้บำรุงไอ้ ดินไว้ก็คือ เป็น ยาดินเน่าครับผมยาดินเน่า เป็นสารอินทรีย์เนาะครับเนาะ ยาดินเน่าก็ฉีด ในแปลงน้ำครับผม หาเลือกซื้อแล้วหาได้ครับผม ขนาด1 ลิตรเนาะครับเนาะขวดหนึ่งก็ ราคาอยู่ประมาณ280 บาทครับผม ยาดินเน่าครับผมยาดินเน่า ขนาดลิตรหนึ่งครับผม ขวดเกนรอดหน่อยลิตรหนึ่งครับผม เอามาฉีดในแปลงพ่นไว้ครับผม กันพวกดินเน่าดินที่มันเสียแล้วนะครับผม ปรับปรุง ให้ดินมันกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งครับผม ในเรื่องของ ชื่อ ดินเน่านะครับเนาะ ในเรื่องของชื่อ ดินเน่า ประมาณนี้ เบิ่งครับผมพี่น้องแต่ละ ต้นครับผม นี่แต่ละต้นมัน บ่เท่ากันเนาะครับผมพี่น้องมันบ่เพียงกันหรอกครับผม มันแล้วแต่ปลูกเนาะครับเนาะ แล้วแต่ปลูกเลยครับผม ขอให้เป็นต้นขึ้นมา ครับผม ก็พอแล้วครับผม ในเรื่องของ กะ ระยะปลูกครับผม นี่ ต้นนี้ออกก่อน หมู่ครับผม ต้นนี้ ออกก่อนหมู่ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับผม หกกับเครือ กับอันหวีข้างล่างครับผม พวกนั้นก็เต็มดีครับผม พวกหวีข้างบน ได้ห้าหวี หกหวีล่างก็ เฉือนเป็นกล้วยตกเกล็ด แล้วกันครับผม เอาเบิ่งแต่ละต้นเนาะครับเนาะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยทุกเดือนแล้วครับผม ปุ๋ยทุกเดือน เบิ่งหน่อครับผม หน่อแต่ละต้น โอ้ ถือว่าโอเคเลยครับผม ว่าไปปลูก แปลงใหม่นี่งามเลยครับผม เว้าในเรื่องของหน่อเนาะครับเนาะ หน่อพันธุ์ นี่สายพันธุ์หอมปทุมนะ ทั้งนั้นเลยครับผม สายพันธุ์หอมปทุมทั้งนั้นเลย เบิ่งต้นนี้ครับผม ต้นนี้ออกต้นที่สองครับผม นี่ครับผม ต้นที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับผม นี่จะได้เจ็ด ครับผม เจ็ดเครือ โอ้ย เจ็ดหวีครับผม อาจจะล้วนๆแน่แล้วครับเนาะพี่น้อง เว้าหลงๆลืมๆไปแล้วครับผม โอ้ ในส่วนของวัชพืชมันก็ขึ้นมาคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง ถ้ามันแต่งกาใบในแสงแดด แสงแดดส่องถึงอันดินมันก็ พวกวัชพืชก็ขึ้นแล้วครับผม ในส่วนตรงนี้เนาะครับเนาะ ก็ขึ้นเป็นธรรมดา เพราะว่าเราแต่งไว้ให้แสงแดดมันได้ส่องผ่านมาหาดินนะครับผม เพราะว่าตามใบแล้วนะครับผม มันถ้าปล่อยไว้มืดครึ้มไร ปล่อยไว้หลายใบมัน อันนี้เนาะครับเนาะ มันเกิดจะน่านสร้าง มันก็น่านสร้างปีไว้ครับผม เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระยะออกปีแล้วครับผม เพราะว่ามัน 6 เดือนกว่าแล้วครับผม 6 เดือนกว่าแล้ว มันควรจะออกปีแล้วนะครับผม ควรจะออกปีแล้ว ผมเลยต้อง <coughs> เร่งให้มันออกครับผม โดยการแต่งกาใบนำครับผม โดยการแต่งกาใบนำ นี่ครับผม ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะครับผม ให้มันสะอาดสะอ้าน มันแปลง มันก็บ่สมควรปลูกกล้วยหรอกครับผม พี่น้องเนี่ย เบิ่งเป็นน้ำขังครับผม เบิ่งเป็นน้ำขัง ถ้ามันใหญ่มากนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วครับผม พี่น้อง แต่ละต้นเนาะครับเนาะ เพราะว่าปลูกพื้นที่ต้องปลูกพื้นที่ที่มีที่ลาดเอียงแน่ครับผมพี่น้องปลูกกล้วยนี่ ต้องเป็นที่ลาดเอียงแน่ ถ้าปลูกกันพื้นที่เสมอนี่ บ่ทนแต่น้ำขังนะครับผมบ่ทนแต่น้ำขัง น้ำขังก็บ่ดีครับผมเพราะว่า กล้วยมันออก ปลีออกหยังมามัน ในช่วงที่มันน้ำขังมันก็ ส่งผลบ่ใหญ่นะครับผม ส่งผลหวีกล้วยหวี บ่ใหญ่ครับผม เครือบ่ใหญ่หวีบ่ใหญ่ ประมาณนั้นนะครับผม บอกในเรื่องของน้ำขังนี่ครับผม นี่ส่งผลเสียนะครับผม ผลกระทบตามมาครับผม วัชพืชหลายครับผม ขนาด ใบคุ้มไว้นี่ครับผม มันก็ยังขึ้น ใบกล้วยคุ้ม ครับผม ก็คงเอาบ่อยู่นะครับเนาะพี่น้อง ถือว่ามันแห้งเลยทีเดียวแล้วครับผมวัชพืชนี่ เกิดขึ้นมาได้เร็ว ค่อยถอนไปครับผม นี่เป็นต้นขี้อ้น โอ้ฝนกำลังมาครับผมพี่น้อง ฝนกำลังมา เพราะว่าเมื่อคืนก็ตกแห้ง อยู่ครับผม ฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนนี่ ขอแต่ว่าไล่คำให้ท่านนะครับผม ไล่คำให้ท่าน แต่ละต้นผมก็ แต่งไว้เบิดเลยครับผมพี่น้องนี่ จะบ่ได้เสียดายหรอกครับผมมันถึงเวลาต้องออกปลีแล้วครับผมเพราะว่าอยู่ในช่วง6 เดือนกว่าแล้ว7 เดือนไปต้อง ออกให้เบิดเลยครับผม7 เดือนนี่ ผมเร่งสุดๆแล้วครับผมเร่งสุดๆแล้ว เพราะว่า8 เดือนกว่าๆถึง9 เดือนตัดขายครับผม8 เดือนกว่าๆ9 เดือนเนาะครับเนาะประมาณนั้นอยู่ประมาณนะครับผม มันจะบ่ล่าช้านะครับผม ในการ ทำกล้วย ครับผม ตามที่เฮ็ดมาแล้วมันจะบ่เกิน10 เดือนครับผมประมาณนั้นอยู่ประมาณนั้นครับผม แต่ว่ามันก็ออก ถือว่าออกเร็วกว่ากล้วยน้ำว้าอยู่ครับผม ถือว่าออกเร็วกว่า ครับผม แต่ถ้าล่าช้าสุดนี่ก็บ่เกิน10 เดือน ครับผม คงจะได้โละแปลงปลูกใหม่ เอาครับผมประมาณนั้นเนาะครับเนาะทุก จังไดก็ขอบ ทุกการติดตามและรับชมครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศในสวนกล้วยเบิ่งครับผม ไว้ประมาณนี้แล้วครับผม แต่ละต้นเนาะครับเนาะ ฝนก็จะมาแล้วครับผมสวัสดีครับ